อ้าวเพราะฉะนั้นจะทำอะไร สิ่งแรกเลยนะ เป้าหมาย เป้าหมายต้องมาก่อน เป้าหมายเนี่ย เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่นทำมังคุดเป้าหมายคืออะไรอยากได้มังคุดจัมโบ้ ไปส่งตลาด ต้องกำหนด ไม่งั้นเนี่ยมันก็เหมือนคนที่ออกจากบ้าน แล้วก็เดินไปไหนโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปไหน เมื่อกำหนดเป้าหมายแล้วเนี่ยสิ่งที่ จะต้องตามมาก็คือ มันต้องมีก้าวแรกอะ ทุกอย่างหนึ่งกำหนด ว่าฉันต้องการอะไรสองเมื่อกำหนดแล้วมันก็ต้องมีสิ่งที่เรา เริ่มลงมือกระทำ ไอ้สองจุดเนี่ย เชื่อมโยง ด้วยปัจจุบันเราจะไปถึงตรงนี้ได้มันก็ไปทีละวันนะ ถ้าทุเรียนกี่วัน เก็บผลผลิตมันก็ไปทีละวัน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  เดินไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวเพื่อไปสู่จุดหมาย ไอ้เส้นเนี่ยเขาเรียกเส้นทาง แล้วเป็นเรื่องสำคัญผมบอกว่าเรื่องนี้ที่ผมพูดเนี่ยสำคัญมาก ต้องมีตรงนี้ก่อนก่อนจะทำอะไร บางคนไปตลาดนะตั้งใจจะไปซื้อหัวหอม ครับไปถึงตลาดลืม ได้ลูกชิ้นปิ้งกลับมา
ลืมเป้าหมายของตัวเอง
ใช่ นั้นจะทำอะไรเป้าหมายต้องชัดเจนว่าฉันทำอันนี้ไปเพื่ออะไรต้องตอบคำถามให้ได้ ตอบคำถามตอบใครตอบตัวเอง ฉันฉีดยาเนี่ยเพื่ออะไร ฉันใส่ปุ๋ยนี่เพื่ออะไร แล้วถ้าทำอะไรไปแล้วโดยที่ไม่รู้ว่าต้องการอะไรเนี่ยเราทำไป แล้วมันคืออะไรอ่ะพอเรามีเป้าหมายปุ๊บ มันก็จะต้องมีการเชื่อมต่อที่จะไปถึงคือต้องมีก้าวแรกนะจุดเริ่มต้นก้าวแรก อันนี้ต้องมีก้าวแรก ก้าวเท้าก้าวแรก ใช่ไหม แล้วก็ก้าวไปเรื่อยๆก้าวทีละก้าวทีละก้าว แต่ละวันแต่ละวันที่มันเกิด ที่เรามีกิจกรรม ไอ้นี่เขาเรียกเส้นทาง หรือเท่ากับวิธีการ พอเรามีเป้าหมายปุ๊บแล้วเราต้องการจะไปสู่เป้าหมายนั้นได้เราต้องมีวิธีการหรือมีเส้นทางผิดพลาดเพราะอะไรล้มเหลวเพราะอะไรเราก็ต้องเรียนรู้ เพื่ออะไรเพื่อแก้ไขเขาสำเร็จเพราะอะไรความสำเร็จของเขาไม่ใช่ความสำเร็จของเราเพราะบริบท ในพื้นที่ต่างกันเฮ้ยต้นไม้โตได้ไง ถ้าไม่รู้ต้นไม้โตได้ยังไงต้นไม้กินอะไรกินปุ๋ยกินปุ๋ยอะไร ถ้าไม่เข้าใจปุ๋ยแต่ละตัว N ทำหน้าที่อะไร P ทำหน้าที่อะไร K ทำหน้าที่อะไร โอ้ยอาจารย์อย่าบรรยายเลยตังมีบอกมาเลย เดี๋ยวซื้อหมดอาจารย์แนะนำไงเชื่ออาจารย์หมด ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ตัวเอง ทำไปเรียนไป เรียนจากของจริง ตรงเนี้ย ความรู้ที่ได้จากตรงเนี้ย อันนี้เป็นหลักของการเรียนรู้ มันจะทำให้เรา เข้าใจนั่นอย่างหนึ่ง เข้าถึงอีกอย่างหนึ่ง เข้าถึงคือรู้จริงๆแล้วเป็นความรู้ที่ ปรับเปลี่ยนไม่ตายตัว เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เคยหยุดนิ่ง มันขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ แต่ละช่วงของการเจอตัวเกิดอะไรมีการอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็เปลี่ยนแปลงครับ
พอมันมีปัจจัยอะไรมาเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องแก้ให้ได้ว่าจะแก้ยังไงอากาศร้อนเกินไปทำยังไง อากาศหนาวเกินไปยังไง เคยได้ยินเบียร์แก้หนาวไหมล่ะ เอาไปฉีดต้นไม้เนี่ย ให้ต้นไม้กินเบียร์ อันนี้เดี๋ยว ค่อยดูเลยเนี่ยไอ้ต้นถั่ว ที่ปลูกไว้ถั่วอะไร ถั่วฝักยาวเดี๋ยวเจอหนาว ไม่โตก็เบียร์ให้เขากิน เอาธาตุสังกะสีฉีดใส่ฮอร์โมนไส้กล้วยเขาดูสิ โอ้โห จะขายไม่ได้เลย ผมจะบอกให้ฮอร์โมนไส้กล้วยใช้กับ ถั่วฝักยาวเนี่ย120 เซนนะ
ตัวความยาวครับ
ใช่ มึงพันอะไรวะเนี่ย ลูกศิษย์ที่แม่สายนะปลูกแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้คนไปศึกษาดูงานนะแอบไปแกะขโมยเมล็ดพันธุ์เขานึกว่าเขาไปพันธุ์พิเศษไม่ใช่พันธุ์ไส้กล้วย ฉีดอะไรยาวหมด ตอนใหม่ๆ ไปสอนเขาที่อ่าวน้อยทุเรียนทำให้เม็ดลีบก็ได้ มังคุดทำให้เม็ดเล็กก็ได้ ฉีดไส้กล้วยนี่แหละ เพราะไอ้ตัวจะสร้างเนื้อเนี่ยของไม้ผลทุกชนิดเนี่ยเกิดจากเมล็ด มันต้องสร้างฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน แต่ในไส้กล้วยนี่มีจิ๊บเยอะมากเป็นจิ๊บธรรมชาติ การบริหารจัดการต้องพอดี พอดีณขณะนั้น ยกตัวอย่างถั่วฝักยาว ตอนนี้ยังเล็กๆอยู่ ต้องการใช้น้ำเยอะไหม ต้องการกินปุ๋ยเยอะไหม แล้วมันโตขึ้นเรื่อยๆมันเปลี่ยนไหม เขาใช้วิธีเดิม พอไหม ปุ๋ยก็ต้องเปลี่ยนน้ำก็ต้องเปลี่ยนเห็นไหมความพอดีมันไม่เคยพอดี จำไว้ พอดีเป็นขณะ ในเสียมีดี ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ในเสียมีดีในดีมีเสียแล้วทำไงอ่ะ ต้องหาความพอดีให้เจอ แล้วพอเจอความพอดี ตายอาจารย์บอกว่าพอดีไม่เคยพอดี เพราะพอดีมันเปลี่ยนไปเรื่อยไง นี่แหละเป็นที่มาถึงคำที่ว่าสูตรสำเร็จ ในการทำการเกษตรไม่มี อยากได้สูตร เอ้า สูตรตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้สภาวะมันเป็นอย่างนี้บริบทเป็นอย่างนี้ ผลมันเป็นขนาดนี้ ปัจจัยมันเปลี่ยน ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเจริญโตมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นสูตรสำเร็จไม่มี ไม่มี มันเกิดปัญหาอะไรอะไรเป็นปัจจัยมันมีสองอย่างปัจจัยบวกกับปัจจัยลบ ปัจจัยบวก เท่านั้นที่เราต้องการ ปัจจัยลบต้องแก้ ปัจจัยบวกคืออะไร ปัจจัยบวกก็คือสิ่งที่มาสนับสนุนให้เราสามารถไปสู่จุดหมายปลายทางได้ ในที่สุดแต่ปัจจัยลบขัดขวาง ปัจจัยลบ อันนี้ไม่ต้องการลบไม่ต้องการ แต่ ต้องแก้ เพราะ ถ้าไม่แก้มันก็ขัดขวาง ทำให้เราไปไม่ถึง จุดหมาย เนี่ยทั้งหมดที่คุยมาเนี่ย คือหลักคิด มีคำถามอะไรไหมครับ ที่ผมอยากให้ในแผ่นนี้ ให้เป็นสมบัติติดตัวไปเลย อยากจะทำอะไรก็เนี่ย